ครับ สวัสดีนานาทุกท่านเหมือนเดิมนะ วันนี้มา ตามมากระพงธรรมชาติกันนะเตรียมเพื่อปากพนังนะ นี่ตอนนี้อยู่ผ่านทุ่งนะครับ ยามค่ำคืนเลยนะครับเลยนะ ครับ วันนี้พาโปรโมเตอร์ใหญ่มากันนะครับปีดนะ ครับช่อง YouTube ของพี่กา คนตกปลาฟิชชิ่งนะครับคนตก
คนตกปลาฟิชชิ่งนครศรีธรรมราช
คนตกปลาฟิชชิ่งนะคนที่ธรรมราชนะ ครับร้านร้านตกปลากา
คนตกปลาฟิชชิ่งนครศรีธรรมราช
คนตกปลาฟิชชิ่งเหมือนกันนะครับผมที่ชนนะอยู่ที่ชนนะครับ อ่า มาตรงคนวันนี้ครับตรงคนตามหาธรรมชาตินะกับวงธรรมชาตินะ
นานแล้วไม่ได้มา
<laughs> นานแล้วไม่ได้ออกกันนะครับ นี่ก็จะไปเอากุ้งเป็นก้อนนะครับใช่ ทุนลอยนะทุนลอยเยอะกุ้งเป็น ไปเอากุ้งเป็นบ้านพี่โตนะพี่โตพี่ตานวันนี้ กับลังสนามกีฬานะครับ นี่ สี่แยก บางปลา
บางปลาเลย
อ่าสี่แยกบางปลาเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองไปก่อนนะ ครับเดี๋ยวไปพบกันเดียวกุ้งนะครับผม กุ้งพี่โตพี่ตานนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่อยู่หลังสนามกีฬานะครับ โอเคครับ ปลาเกานะ อืม อุ้ยลอยกระทงกันไหมนี่ <laughs> น่าจะลอยกระทงกัน <laughs> สี่เคนะครับ อ่า ผมฉุกเฉินนะครับผม ครับ ให้ผมได้กระทง โอเคครับ <coughs> อยู่หน้าเลสี่เคนะครับตอนนี้นะ เหมือนเดิมนะครับ นี่นี่นะครับกุ้งกุ้งเรานะ เราจะเกี่ยวกุ้ง อ่าผมจะเกี่ยวหลังมาจากขอบตานิดนึงครับ หลังจากขอบตานิดนึงแบบนี้นะ อ่านี่นะครับ เป็นเกี่ยวตรงลงนะครับ มันจะได้แบบนี้นะครับผมอ่าวิธีเกี่ยวกุ้งนะไปลอยกันเลยครับทีนี้ครับนี่นะครับ มือมือตะกี้นะกลางคืนนะ ซ้ำนะครับมาซ้ำ แล้วเราก็โยนออกไปข้างนอกนะครับ อืมโยนลงไปครับ ถึงไอ้ไล่ไปตามน้ำนะครับไอ้ตุนไล่ไปตามน้ำ ซ้ำนะครับแต่คืนก้อนนะครับคืนวันพุธได้ไปสิบสี่ตัวนะ คืนนี้มาซ้ำไหม แต่ไม่ได้ตรงนี้อย่างเนี้ยนะครับไล่เองนะเวียนเวียนกันไปเรื่อยครับ อืมพิษไปเลยไป กินแล้วเนาะ มาแล้วนะครับ
แม็ดแล้วกูงั้น
ครับ ตัวเล็กมาเลยครับ อืมมาแล้วนะครับตัวเล็กนะวดแล้ว ไม่ <laughs> รู้เลยตัดไม้วดเลยครับ โอเคครับ มันก็นั่นคือลูกปลามันแตกอยู่กัน กินเร็วพิษ ก็บิดจมแล้วนะครับ จมไปแล้วนะ ตรวจร่องมาแล้วนะครับก็บิดนะ โอ้ มาเร่งเว้ย
เครียด
อุ้ยเรียกป้อนนั่น
ใจโหด
มันเตื้อนะมีตัวใหญ่อยู่ไป นะ
อืม
ขนาดบวนข้างป้อมเราเห็นนะ คนคนบวนอยู่ปานนั้นนะ ปวดลอยไปตึงตีบวนกิน อุ้ยยุงก็จะได้นะครับ บวนไปชักแล้วได้ปลาได้กิน บวนจังกลางดุน หอบลาบวนกลางดุนจัง ปุ๊บก็ทีกลางดุนกับ ปุ๊บเข้าไป จุ๋ม
วัวตะแกนแกนวัดที่ตัวเรา ได้ตัวเดียวหรอกแกน
ลุดจังเกินบิดเลยไอ้ลุดนั่นคือเล็กๆเกิน
อืม ว่าอะไรอะไรตื่นแล้วแบบแม่ง
ออกไปแล้วนะครับ
กินแล้วกินแล้ว
กินแล้วนะ
วิ่งมาวิ่งมา
วิ่งมา อืม
วิ่งมา
อืม
อุ้ยหมูเตี้ยงเลย สายว่านมา
ไม่ว่า
เราไปใช้ตรงอื่นเรียกกันตรงนี้ดิ
หัน
ถูกไหม
หัน
เดี๋ยวไปต๊อกไปได้ตัวเยอะ
มานะครับหนึ่งตัวนะ
โอ้โหเที่ยวยาไปแล้ว
ปล่อยน้อยหนู ปิด
ยกข้างตัวมาเลย
มามาลุกมา ผงแดงไม่เบ็ดว่าเร็ว
เออผงแดง
ผงแดงนะครับ
ตัวนี้
นี่เป็นกระพงแดงนะครับผมโอเคครับ ด้วยนะตอนนี้ก็จะได้นะครับใส่กึ่งโลว่านะไม่ใหญ่นะครับ อืมไปแล้วนะครับจมไปแล้วนะ ปล่อยไปสักนิดนึง จมแล้วนะครับ
โอ้
จมแล้วครับ อ่า ไม่ใช่ นะครับ อีกหนึ่งตัวนะ ครับ ฮะ ครับ กับผมบีดโดนนะครับผม ให้เลน่าคนนัดไกลๆนะครับผมสุดยอดไปเลย ปลาก่อยเล่ที่ลั่งกับมืดมืดอยู่เลยนะครับ ครับ ผมไป ไป ผมไปได้นี่ไปถึงโอ้โอ้ยโอ้ยมันโดดกับมันโดดกับ
ขึ้น
ประมาณ เห็นนะครับผมก็หนีไปตะโกนนะเดี๋ยวปิดแป๊บเดียวแป๊บเดียว แป๊บเดียว ผมตั้งกล้องก่อน เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อนนะ อ่ะ เอาไม่ก้าวเลยเบี้ยว ปิดเท้าปิดเถอะ เท้าปิดเถอะ ปิดเลยเจ็ดแปดเดี๋ยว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 เจ็บล้ม
โอ้ย โอ้ย
ได้กับใจเย็นนะครับผม้
โอ ย สู้ได้ไหมวะกับตัวนู้น
มันเยอะว่าไป
เดี๋ยวว่า
บิด มีใจฮุกไป ประมาณห้ากิโลนะครับ
โอ้ย
สุดยอดไปเลย ฮะ
กลับบ้านได้แล้ว
กลับบ้านได้เลยนะครับ
กลับ
ใจเย็นนะ
เหนียวล่ามอยู่นี่เหนียวล่าม
<laughs> เนี่ยโลห้าเนี่ยล้ำเลยครับผม ตัวนี้ประมาณสัก เจ็ดนะครับพกเจ็ดโลนะห้าโล
ใส่วิ่งว่าผมยกไว้รอ
โอเคครับ สุดยอดไปเลยครับไปไป ครับตัวนี้ประมาณ สี่โลว่าครับถ่ายคลิปไม่ทันนะครับ <laughs> ถ่ายคลิปไม่ทันครับ ปลารวมนะครับ วันนี้ออกตรงคุณพีทนะครับอ่าร้านคนตกปลาเพชรจริงนะ อ่านี่ครับผม ได้ตัวใหญ่มาตรงตัวนะครับ
ใส่บิ๊กซ่องกับสีเลือกเล็ก
คือที่เลือกใส่เล็กๆนะครับอืม ครับ อยู่ปากพนังอยู่เลยนะครับผมอยู่เช้าเลยยังอยู่ปากพนังอยู่เลยนะครับ ครับ นี่ใส่ซ้อยเลยนะครับใส่ซ้อยสองตัวใกล้ๆกันนะพีทนะ
ใช่
ใกล้ๆกันเลยกับสักประมาณสักห้าโลได้ครับห้าโลว่าว่า ใส่กันใกล้กันเลยครับ
ห้าโล
โอเคครับ